สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยวันสืบ รับผิดชอบสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกกว้าง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมรับฟังเกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีเช้าวันที่อากาศแจ่มใส วันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้ครูจะมีใบงานแจกให้พวกเราไปแล้ว เสร็จแล้วให้นักเรียนอ่านทำความเข้าใจใบงานนะครับ ว่าวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของอะไร ลงมืออ่านครับ ให้เวลา 2 นาทีเร็ว อ่านทำความเข้าใจ โอเคครับ ทุกคนเงยหน้าขึ้นมาทีนี้ครูจะเข้าสู่คำถามแล้ว วันนี้ครูมีของมาในมือเยอะแยะมากมายเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมีคำถามมาถามพวกเรา เมื่อกี้เราได้อ่านใบงานใบความรู้ไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ครูจะมีคำถามมาถามเกี่ยวกับขยะในเมืองไทยของเรานะครับ ขยะในเมืองไทยมีอยู่เยอะแยะมากมาย ไม่รู้ว่าขยะแต่ละประเภทจะจำแนกลงถังขยะอย่างไรนะ ถังขยะก็มีหลายสีซะเหลือเกิน วันนี้เราได้รู้แล้วในใบงานนะครับ ครูจะเอาขยะขึ้นมาถามพวกเรา อันดับแรกเลย ขยะตัวนี้คือ เศษอาหาร เศษผักใช่ไหมครับ จะเป็นขยะประเภทไหนครับ
ขยะอินทรีย์
มันคือขยะอินทรีย์ ขยะอินทรีย์เอาไปลงถังสีอะไรครับ
เขียว
ลงถังสีเขียวดีมากครับ ขยะอินทรีย์ลงถังสีเขียว ต่อไป ตัวนี้คือ กระป๋อง กระป๋องน้ำอัดลม เอาไปลงถังขยะสีอะไรครับ เอาไปลงถังขยะรีไซเคิล ถังขยะสีเหลืองนะครับ เพราะว่ามันสามารถรีไซเคิลได้ ขายได้ไหมครับ ขายได้ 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 ต่อไปอันนี้คือ ขวดพลาสติกขวดพลาสติกจัดเป็นขยะประเภทไหนครับ
รีไซเคิล
จัดเป็นขยะรีไซเคิลเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์รีไซเคิลสามเหลี่ยมอยู่ข้างๆขวดนะครับให้นักเรียนไปสังเกตดูสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตัวนี้แสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ของการ
รีไซเคิล
รีไซเคิลโอเคครับเก่งมากต่อไป อันนี้คืออะไรครับ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่แบตเตอรี่จะเป็นขยะประเภทไหนครับ ขยะอันตรายลงถังสีอะไรครับ ลงถังสีแดงโอเคดีมากต่อไปอันนี้คือ ช้อนส้อมโลหะช้อนส้อมโลหะสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ไหม เอาไปรีไซเคิลได้เอาไปลงถังสีอะไรครับ ถังสี เหลืองนะครับโลหะสามารถเอาไปรีไซเคิลได้เอาไปขายเสร็จปุ๊บร้านขายของเก่าก็จะเอาขยะที่นำเข้าสู่โรงงานไปแปรรูปออกมาเป็นโลหะชิ้นใหม่เป็นช้อนใหม่เป็นจานใหม่แล้วแต่เขาจะเอาไปแปรรูปใหม่ครับตัวนี้ก็คือขยะที่สามารถรีไซเคิลได้เอากลับไปเข้าสู่โรงงานแล้วก็เอากลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือความหมายของขยะรีไซเคิลต่อไป อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือกระดาษกระดาษจะเป็นขยะ
รีไซเคิล
จะเป็นขยะรีไซเคิลเพราะว่ากระดาษสามารถขายได้ไหม
ได้
ขายได้ขายได้นะครับโดยกระดาษสามารถขายได้แต่ ยังไม่ต้องขายเพราะอะไรครับเพราะเราใช้ไปเพียงหนึ่งหน้าอีกหนึ่งหน้าเราใช้หรือยัง ยังไม่ใช้ดังนั้นเราสามารถใช้อีกหนึ่งหน้าได้ไหม
ได้
ใช้ครบสองหน้าเสร็จปุ๊บค่อยเอาไปขายนะครับค่อยเอาไปขายหรือเอาไปใส่ถังขยะสี เหลืองเพื่อเป็นขยะรีไซเคิลต่อไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ ในห้องเรียนของเราก็เพียงพอแค่นี้เดี๋ยวต่อไปครูจะพาพวกเราลงไปจำแนกขยะแต่ละประเภทลงถังขยะว่าพวกเราจะสามารถ จำแนกขยะ ลงถังได้ถูกต้องหรือไม่พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วลงไปรวมกันข้างล่างครับไป ครับวันนี้ หลังจากที่เราเรียนอยู่ข้างบนเสร็จแล้ววันนี้พ่อครูจะพาพวกเราเดินเก็บขยะรอบๆโรงเรียนเพื่อจะเอาขยะที่ได้เหล่านั้นมาจำแนกประเภทของขยะลงตามถังขยะแต่ละสีโอเคไหมครับ โอเคเนาะโดยพ่อครูจะแบ่งให้1แถว2แถวขึ้นไปเก็บข้างบนแล้วก็3แถวที่เหลือพ่อครูจะให้เก็บตามถนนแถวนี้โอเคไหมครับ พวกเราไปเก็บขยะมาเยอะแยะมากมายวันนี้พ่อครูจะพาพวกเราจำแนกขยะลงถังขยะนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆหนูๆสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของพวกเรา สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของโรงเรียนบ้านโคกกว้างของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ